สวัสดีครับ ทำไมคนถึงนิยมเลี้ยงแมวพันธุ์สก็อตติชโฟลด์ แมวพันธุ์สก็อตติชโฟลด์เป็นหนึ่งในสายพันธุ์แมวที่ได้รับความนิยมอย่างมากในปัจจุบัน ความน่ารักและก็เอกลักษณ์เฉพาะตัวของแมวพันธุ์นี้ทำให้หลายคนนั้นเลือกที่จะเลี้ยงมันครับ เรามาดูเหตุผลหลักๆกันที่ทำให้สก็อตติชโฟลด์ได้รับความนิยมมีอะไรบ้าง เราไปชมกันเลยครับ 1. ลักษณะภายนอกที่โดดเด่น ลักษณะเด่นที่ชัดเจนที่สุดของแมวพันธุ์สก็อตติชโฟลด์ก็คือหูที่พับลงครับ ซึ่งเป็นผลมาจากการกลายพันธุ์ทางพันธุกรรม ลักษณะนี้ทำให้แมวพันธุ์นี้มีใบหน้าที่ดูน่ารักและก็เป็นที่รักของคนทั่วไป นอกจากนี้สก็อตติชโฟลด์ยังมีรูปร่างที่กระทัดรัด และมีขนที่นุ่มลื่นทำให้การลูบและกอดเป็นที่น่าพอใจ 2. นิสัยและก็บุคลิกที่น่ารัก แมวพันธุ์สก็อตติชโฟลด์มีนิสัยที่น่ารักและก็เป็นมิตรครับ เพราะมันชอบการอยู่ใกล้ชิดกับคน และสามารถปรับตัวได้ง่ายในสภาพแวดล้อมต่างๆ ซึ่งทำให้มันนั้นเหมาะสมกับการเลี้ยงในบ้านหรือว่าในอพาร์ตเมนต์ นอกจากนี้สก็อตติชโฟลด์ยังมีพฤติกรรมที่สงบและก็ไม่ค่อยส่งเสียงดัง ทำให้เป็นสัตว์เลี้ยงที่เหมาะกับครอบครัวหรือว่าคนที่ต้องการความสงบครับ 3. ความฉลาดและความสามารถในการฝึกฝน แมวพันธุ์สก็อตติชโฟลด์มีความฉลาดและก็สามารถเรียนรู้สิ่งใหม่ๆได้เร็วครับ พวกมันสามารถเรียนรู้คำสั่งและทักษะต่างๆได้ง่าย นอกจากนี้การฝึกฝนสก็อตติชโฟลด์ให้ทำตามคำสั่งหรือว่าเล่นเกมต่างๆ ก็เป็นเรื่องที่สนุกและทำให้เจ้าของนั้นรู้สึกมีความสุขครับ 4. ความเป็นเพื่อนที่ดี สก็อตติชโฟลด์เป็นแมวที่ชอบอยู่ใกล้ชิดกับคนแล้วก็สัตว์อื่น พวกมันสามารถเข้ากันได้ดีกับเด็กและก็สัตว์เลี้ยงอื่นในบ้านครับ การมีสก็อตติชโฟลด์เป็นเพื่อนในบ้าน จะทำให้ทุกคนนั้นรู้สึกอบอุ่นและก็มีความสุขอย่างแน่นอน 5. การดูแลที่ไม่ซับซ้อน แม้ว่าสก็อตติชโฟลด์นั้นจะมีขนที่นุ่มและก็ลื่น แต่การดูแลขนของพวกมันก็ไม่ซับซ้อน เพียงแค่หวีขนเป็นประจำเพื่อป้องกันการพันกัน และการอาบน้ำเมื่อจำเป็น นอกจากนี้การดูแลสุขภาพทั่วไป เช่นการตรวจสุขภาพประจำปี และการให้วัคซีน ยังคงเป็นเรื่องที่ง่ายและก็สามารถจัดการได้ครับ เป็นอย่างไรบ้างครับ ความนิยมในการเลี้ยงแมวพันธุ์สก็อตติชโฟลด์มาจากลักษณะภายนอกที่น่ารัก นิสัยที่เป็นมิตรและก็สงบ ความฉลาดและก็ความสามารถในการฝึกฝน รวมถึงความง่ายในการดูแลด้วย ทั้งหมดนี้ทำให้แมวสก็อตติชโฟลด์เป็นหนึ่งในสัตว์เลี้ยงที่คนทั่วไปเลือก ที่จะมีไว้ในบ้านเพื่อเป็นเพื่อนที่ดี และเพิ่มความสุขให้ในชีวิตประจำวันครับ แต่ถ้าใครชอบคลิปนี้และคิดว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ